สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุกเกรด A ให้ได้รับชมกันนะครับผม รถคันนี้เป็น Isuzu FRR 210 แรงม้านะครับ เป็นกระบะดัม พร้อมติดตั้งเครน 3 ตัน 3 ปอกด้วยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2563 นะครับ เป็นตัวมีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า แอร์แบ็กตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม กระบะดัม ยาว 4 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของกระบะ 2 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ วิ่งหมื่นกว่ากิโลนะครับ สภาพน้องๆป้ายแดง เดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมอีกรอบนะครับ ตอนที่เราเอาดัมลงและนำเครนลงนะครับผม แล้วนี่ก็เป็นตอนที่เราเอาดัมและเครนลงแล้วนะครับผม เราจะรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ รถเดิมๆนะครับ สวยๆครับ ดูง่ายครับผม เดี๋ยวเรามาชมอีกฝั่งครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ สามารถควบคุม ความเร็วของเครนนะครับเราติดตั้งมาจากศูนย์อีซูซุนะครับผม สั่งเป็นของแท้นะครับตัวเขาเรียกว่าคันเร่งนะครับ เป็นคันเร่งควบคุมเครนนะครับ control ได้เร็วเลยครับผม มีสายขึ้นไปนะครับผม นะครับนี่เป็นตัวเครนนะครับ เป็นสภาพของเครนนะครับ เครนเราเป็นเครน เก่าญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาโดยบริษัท JJ Auto Car ครับผม เดี๋ยวเรามาชมสภาพภายในกันดีกว่าครับ สภาพอุปกรณ์ภายในนะครับ เรารีวิวให้ชมนะครับทุกจุดนะครับผม รถรุ่นนี้มีระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ มีเซ็นทรัลล็อก มีถุงลมนิรภัยนะครับ มีกระจกไฟฟ้านะครับผม วิ่งใช้งานมานะครับ 14,959 กิโลเมตรนะครับผม วันจดทะเบียนนะครับ 28 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับผม พร้อมกับสมุดรับประกันเข้าศูนย์นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการรถบรรทุก Isuzu FRR 210 แรงนะครับกระบะดัมพร้อมเครนนะครับ ไว้ใช้งานนะครับปี 2563 คันนี้นะครับทางเต็นท์เราเปิดราคาไว้ที่ 1,480,000 บาทนะครับผมเอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089 นะครับ 9192600 นะครับผมติดต่อธนพลสูงสละเลยนะครับผมทางเรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงบ้านเลยครับผม สำหรับช่องทางการติดตามรถบรรทุกของทางเต็นท์เรามี 2 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับชื่อช่อง JJ Auto Car 2 นะครับ อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับชื่อช่อง JJ Auto Car นะครับผม ลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไว้เป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์ด้วยนะครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับก็ต้องเต็นท์ JJ Auto Car สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมลูกค้าท่านใดอยากดูรถคันไหนนะครับหรือให้เรารีวิวรุ่นไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube ในช่องนี้ได้เลยนะครับผม